ก็ขอฝากชามะนาวแจ่มใสไว้ด้วยนะคะ ชามะนาวที่ดื่มแล้วนะคะ จะช่วยให้คุณลดน้ำตาลแล้วก็คุมหิว แล้วก็ทำให้คุณเป็น แอล เอส แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนไซส์นะคะจากเอ่อ เอ็กซ์ แอล หรือว่า L ได้ตามไซส์ที่คุณต้องการ คุณจะเป็น S หรือว่า เอ็กซ์ เอส ก็ได้นะคะ มาสวยแล้วก็หุ่นดีสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ คือสวยยังไงให้สวยแบบไม่โทรมนะคะ สวยยังไงให้สุขภาพดีนะคะ นั่นก็คือชามะนาวแจ่มใสตัวนี้นะคะ รสชาติอร่อยด้วยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าสามารถทานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นเบาหวานนะ ที่เป็นเบาหวานที่คุมน้ำตาลอยู่นะคะ สามารถทานได้ แล้วก็เขาจะคุมหิวได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราแบบทานได้ในปริมาณที่ร่างกายของเราต้องการจริงๆนะคะ
Battery low.
อ่า Goodbye <laughs> จะทานได้เท่าที่ร่างกายเราต้องการจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่มีไขมันสะสม ทำให้เราไม่อ้วนนะคะอ่าสวยแล้วก็สุขภาพดีขนาดนี้ต้องรีบสั่งกันแล้วนะ
เบาหวานความดันทานได้ค่ะ
เบาหวานความดันก็ทานได้นะคะว่าจ๋าแม่จ๋า อันนี้คือปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นมีโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ได้รับอย.ทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยนะคะ ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งรสชาติอร่อยด้วยนะคะ รสชาตินี้ก็คือแบบต้นตำรับของชามะนาวเลย อันนี้อร่อยจริงๆกว่าที่เขาจะทำได้มาเป็นรสชาติแบบนี้เนี่ยก็โอ้โหทดลองกันมาเยอะมากๆเลย แล้วก็ให้ทดลองชิมกันเยอะมาก เพื่อที่จะได้รสชาติแบบนี้ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นอร่อยด้วยดีด้วยนะคะ เอามาแนะนำกันนะคะสำหรับโปรจุกๆก็คือซื้อหนึ่งได้ถึงสามนะคะ